ไหนดูซิคลิปล่าสุดมีใครคอมเมนต์อะไรบ้างนะ อืม อะไรอ่ะน้อง N A Y C V สุ่มทุกอย่างครับ หนึ่งหมัด สองผล สามดาบ สี่ปืน ห้าของแต่ง หกเผ่า เจ็ดสาย เช่นสายปืน ดาบผลหมัด คือพี่คิดว่าน้องคนนี้ให้พี่ทำการสุ่มของทุกอย่างจากวงล้อแน่ๆเลยอ่ะ ซึ่งมันก็น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับน้องๆ และก็คือมีคนทำการบอกว่าน่าสนใจนะ บวกหนึ่งน่าสนใจดันดันดันโอ้โห ถ้ามีคนสนใจเยอะกันสักขนาดนี้คลิปนี้ก็ต้องทำให้เราไหมล่ะโอเคครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมหน้าตาน่ารักสวยหล่อตะมุตะมิคีโมจิทุกคนด้วยนะครับน้องๆกลับมาอยู่กับพี่นะครับทุกคน Jamemy นะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าขอเก๊กเป็นหนึ่งซีละกัน ซึ่งคลิปนี้นะครับน้องๆก็เห็นตรงชื่อคลิปไปแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับน้องๆพี่จะมาทำการหมุนวงล้อจากหมัดผลดาบปืนของแต่งเผ่าแล้วก็สายนะครับน้องๆซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปวันนี้พี่เจมส์จะแบบว่าได้เล่นหมัดไหนได้เล่นผลไหนได้เล่นดาบไหนได้เล่นเผ่าอะไรเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับน้องๆโอเคทุกคนเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับทำการไปสุ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากหมัดกันเลยนะครับน้องๆซึ่งหมัดก็มีเป็นหมัดซุปหมัดมังกรหมัดเงือกหมัดสายฟ้าหมัดขาไฟนะครับทุกคนอาทำการคลิกเพื่อหมุนกันเลยครับในคลิปนี้พี่ใจเล่นหมัดอะไรเดี๋ยวมาดูกันสิอืมได้เล่นเป็นหมัดโอ้โห หมัดซุปนะครับน้องๆโอเคคลิปนี้ได้เล่นหมัดซุปนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ผลปีศาจกันเลยดีกว่านะครับทุกคนทำการกดคลิกเพื่อหมุนกันเลยดีกว่านะครับไปเลยเดี๋ยวมาดูกันคลิปนี้ได้เล่นผลอะไรนะครับทำการหมุนไปเลยขอผลมืดได้ไหมหรือผลมังกรก็ได้อืมได้เป็นผลโอเคคลิปนี้ได้เล่นผลประตูนะครับทุกคนมาต่อกันที่ดาบเลยนะครับน้องๆทำการกดคลิกเพื่อหมุนกันเลยนะครับเปี้ยงอ่ะเดี๋ยวขอดูซิว่าจะได้เล่นดาบไหนนะครับทุกคนขอเป็นฮาบาคิริเถิดฮาบาคิริโอ้โหผ่านไปแล้วอ่ะเฮ้ย ได้เล่นเป็นดราก้อนไทเดนอีกแล้วว่ะโอ้โห มาต่อกันที่ปืนกันเลยนะครับน้องๆซึ่งปืนมีเป็นปืนพิษคาบูชะแล้วก็ธนูพิษนะครับทุกคนทำการกดคลิกเพื่อหมุนกันเลยดีกว่ามาปืนอะไรก็ได้นะครับผมมาแต่หวังลึกๆขอเป็นคาบูชะแล้วกันนะคาบูชะจงมาอย่าบอกนะว่าเป็นธนูพิษโอเคได้เป็นธนูพิษซะด้วยมาต่อกันที่ของแต่งเลยครับทุกคนซึ่งของแต่งนะครับพี่ทำการยกมาสามอย่างนะครับน้องๆซึ่งก็มีเป็นแว่นโดฟ้าผ้าคลุมหนวดดำแล้วก็หมวกแอดมินนะครับน้องๆอ่ะทำการกดคลิกเพื่อหมุนกันเลยดีกว่านะครับกดเลยอะไรก็ได้ของแต่งอะไรก็ได้นะครับอืมของแต่งได้เป็นอะไรเอ่ยได้เป็นแว่นโดฟ้าเหรอโอเคสวยถ้าได้แว่นโดฟ้ามาขอภาวนาให้ได้เล่นสายดาบนะคลิปคลิปนี้อ่ะเรามาต่อกันที่เผ่ากันเลยนะครับน้องๆซึ่งเผ่ามีทั้งหมดห้าเผ่านะครับทุกคนมีเผ่ามิงเผ่าปลาเผ่าสกายเปียเผ่ากูลเผ่ามนุษย์นะครับน้องๆและก็เผ่าไซบอร์กนะครับทุกคนทำการกดไปเลยคลิกเพื่อหมุนขอเผ่ามิงอะไรก็ได้แต่ว่าไม่เอาเผ่าอื่นนอกจากเผ่ามิงขอเผ่ามิงเผ่ามิงเผ่ามิงอ้ายมา สกายเปียโอ้โหโอเคแต่ว่าสกายเปียมันก็ยังดีกับมนุษย์เนาะเพราะว่าสกายเปียมันก็ยังสามารถรีเลือดได้นะครับน้องๆอ่ะเรามาต่อกันที่อย่างสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับทุกคนซึ่งอย่างนี้ก็คือสายนะครับน้องๆเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้จะได้เล่นสายไหนสายดาบสายปืนหรือว่าสายผลเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับทุกคนทำการกดคลิกเพื่อหมุนกันเลยครับเปี้ยงมาขอเป็นสายดาบเถอะมาสักขนาดนี้แล้วขอเป็นสายดาบนะ สายดาบโอเค ได้เล่นสายดาบนะครับน้องๆซึ่งเดี๋ยวเรามาทำการสรุปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนในวันนี้ได้เล่นเป็นหมัดสูผลประตูดาบดราก้อนไทเดนแล้วก็อะไรอีกวะพี่ลืมทุกคนแล้วก็อะไรอีกวะอืมอ๋อและก็ได้เป็นธนูพิษนะครับน้องๆส่วนของแต่งเนี่ยเป็นแว่นโดฟามิงโกส่วนเผ่าได้เป็นเผ่ามิงแล้วก็เล่นเป็นสายดาบโอเคประมาณนี้นะครับทำการอาเอาผลประตูมาก่อนละกันผลประตูจ๋าเดี๋ยวขอหยิบผลประตูมาก่อนนะครับไหนผลประตูมันอยู่ใสอืมผลดออันนี้ไงเจอเราทำการหยิบประตูมาเลยครับโอเคสวยต่อไปเป็นดาบได้เล่นดาบดราก้อนไทเดนอีกแล้วโอ้โหดาบนี้เอาตรงๆคือพี่ไม่อยากเล่นนะครับน้องๆเนื่องจากว่า skill มันช้านะครับอืมแต่ก็ต้องเล่นใช่ไหมอ่ะทำการหยิบดาบดราก้อนไทเดนมาเลยครับส่วนเรื่องของแต่งก็จะเป็นเจ้าแว่นโดฟาใช่ไหมทำการหยิบแว่นโดฟามาเลยแว่นโดฟามิงโกอยู่ล่างๆใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะอ่านี่ไงเจอเราทำการหยิบมาเลยครับโอเคส่วนเผ่านะครับน้องๆคลิปนี้ได้เล่นเผ่าสกายเป็นนะครับทุกคนทำการเปลี่ยนเผ่ากันก่อนดีกว่าอืมเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเผ่าก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเผ่าจ้าเจมมาแล้วจ้าเผ่าอยู่ใส เดี๋ยวขอมาหาที่เปลี่ยนเผ่าก่อนนะจ๊ะตรงนี้มันสามารถเลือกที่เปลี่ยนเผ่าได้ไหมอ่ะอืมสวัสดีครับผมไอ้ตรงนี้มันเป็นที่แรกอะไรครับเนี่ยพี่ก็ไม่รู้นะครับที่แรกเผ่าฟรีมันอยู่ตรงไหนนอพี่ก็จำไม่ได้นะครับทุกคนที่มาทำการเอาอาเอาเจ้า candy ใช้แลกเผ่าอะครับน้องมันอยู่ตรงใส่ฟ้าพี่ก็หลงหลงลืมลืมใช่ตัวนี้ไหมเนี่ยอ่าตัวนี้จริงด้วยทำการกดอันนี้ละกันทุกคนมาขอให้ได้เผ่าสกายเปลี่ยนเถอะนะทำการกดเปลี่ยนเผ่าเลยเปี้ยงโอ้โหได้เผ่าปลาอ้าวลืม set spawn แล้วพี่คิดว่าพี่ทำการลืมไปอย่างหนึ่งนะครับน้องๆพี่ทำการลืมธนูพิษไปนะครับทุกคนทำการอ่าหยิบธนูพิษมาก่อนนะครับเจ้าธนูพิษมันชื่อว่าอะไรเอ่ยอืพี่ก็จำไม่ค่อยได้นะอ้าวนี่ไงธนูพิษเจอแล้วทำการหยิบมาเลยโอเคแค่นี้ก็เหลือแค่เผ่าเลยใช่ไหมโอ้โหเผ่าปลาคือมันวิ่งช้ามากเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นสุ่มเผ่ากันต่อนะครับยังไงคลิปนี้ต้องเอาให้ได้สกายเปียนะอืมทำการสุ่มต่อเลยสกายเปียจงมาโอ้โหมิงดันมาอีกก็โถยเอาสกายเปียครับบักคำหน่อย <laughs> ขอสกายเปียเถอะนะทำการสุ่มเลยโอเคได้สกายเปียมาแล้วเย่ซึ่งต่อไปก็เหลือแค่สายใช่ไหมทุกคนในคลิปนี้ในตอนนี้พี่ทำการเล่นเป็นอ่าเล่นเป็นสายผลอยู่นะครับน้องๆทำการกด refund ไปแล้วกันเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมาตรงนี้ดีกว่านะครับทุกคนทำการกดไปตรงคำว่าเออนี่เลยทำการ re stat ไปนะครับทุกคนใช้เจ็ดสิบห้า candy นะครับน้องๆทำการกดไปเลยโอเคเท่านี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นสายดาบได้แล้วทำการอัพประมาณนี้เลยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ทำการอัพเลือดแล้วก็อัพดาบนะครับน้องๆโอเคประมาณนี้เลยครบทุกอย่างแล้วนะครับผมและก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับน้องๆฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ฝากกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่เจมส์กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลาเพื่อเป็นการที่ไม่รอช้านะครับน้องๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปคลิปนี้พี่เจมส์ทำการสุ่มหมัดสุ่มผลสุ่มดาบสุ่มปืนสุ่ม ของแต่งสุ่มเผ่าแล้วก็สุ่มสายจากวงล้อนะครับน้องๆซึ่งก็ได้เป็นตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปคลิปนี้พี่เจมส์จะแบบว่าล่าค่าหัวได้ไหมจะเสียค่าหัวหรือเปล่าเดี๋ยวเรามารับชมคลิปนี้กันเลยครับผมไปกันเลยครับทุกคนจูโก้
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情線。
น้องๆ คนไหนที่กำลังหาร้านดีๆ งั้นพี่เจมส์แนะนำนี่เลยร้าน Easy Farm ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆของ Roblox และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และทางนี้เขามีบริการเติม Robux วี พี rate ห้าจุดห้า ด้วยครับน้องๆ หรือมากกว่านี้นะครับน้องๆ พี่แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปจัดแล้วครับน้องๆ ใครสนใจก็ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมกลับมาแล้วนะครับน้องๆบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้นี่คือแบบว่ามีตั้ง ยี่สิบห้า เอ็ม มีตั้ง สิบ เอ็ม นะครับโอ้โหเซิร์ฟนี้มันอย่างตึงอย่างเดือดเลยครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มคนแรกกันเลยดีกว่านะครับอ่าจะบอกน้องเขาไปอย่างนี้นะครับทุกคนบอกว่าใครไม่เกี่ยวไม่ต้องยุ่งนะครับเพราะว่ากลัวมีคนมายุ่งมากเลยอ่ะมาพี่พร้อมแล้วไอ้หนุ่มน้อยเดี๋ยวเรามาเริ่มคนแรกกันที่น้องคนนี้กันเลยดีกว่านะครับผมมาไอ้หนุ่มน้อยเองมาเลยเปี้ยงยิงไปก่อนละกันหนึ่งซี จึ๊บจึ๊บอื้อหือแค่เดินยังช้าเลยครับทุกคนไปไหนแล้ว เดินยังเดินยังช้าเลยอ่ะนี่ไงต้องเข้ามิติมานะครับเอ้าน้องเขาไปไหนแล้วอะ นี่ทำการยิงยัดไปก่อนเลยไปไหนบักหามเอ้าเอ้า อุตส่าห์ครอบโดแล้วนะนี่ยิงสวนไป มาสิครับบอกเลย ถึงเผ่าพี่มันจะเดินช้าก็เหอะแต่ว่าพี่ก็สู้ตายอ้อยพิษพิษโดนพิษเต็มเต็ม แล้วขอเข้ามิติมาก่อนนะครับจังหวะนี้ โอเคเข้ามิติมาก่อน ทำการยิงธนูพิษไป ยิงดักโดยโดนไหมไม่โดนเหรอข้อไป ปึ๊บจะตายแล้วจะตัวเย่แล้วทุกคน ปึ๊บ นี่แน่ไกลแล้วสินะไกลแล้ว ปึ๊บหมัดซุปต่อโอ้โหไม่ถึงเหรอ ทำการเออรีเลือดมาก่อนแล้วกันทุกคนเราได้ผลสกายปีรีเลือดมานะครับน้องเลือดมันสามารถรีให้ได้ฮ่าฮ่าฮ่าได้ค่าหัวคนแรกมาแล้วบอกเลยว่าก็ตึงอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้แพ้นะครับทุกคนก็ถือว่าโชคดีไปสวัสดีเจ้าเบคอนมากระโดดจึ๊กจึ๊กจ่อยจ่อยนี่คือต้องการอะไรเอ่ยต้องการสู้กับข้าพเจ้าใช่ไหมมาเลยเจ้าเบคอนมาเลยเรามาสู้กันดีกว่ามาทำการสู้กับน้องเบคอนต่อกันเลยนะครับทุกคน โอ้ยเล่นผลหมี่ซะด้วย ปึ๊บ เดี๋ยวขอเข้ามิติมาก่อนนะครับทำการข้อไปข้อไม่โดนเอ้าเข้ามาโดนเหรออือหือปึ๊บ โอ้โห skill พี่มันช่างแบบว่า <laughs> ช้าเสียเหลือเกินเข้าประตูมิติมาก่อนปึ๊บปึ๊บ นี่แหละเข้ามิติมาของจริงอุ้ยครอบ ไม่โดนนะครับ นี่ปัดเป่าโดนไหมได้อยู่ ปึ๊บ ยิงดักหน้าไปโอ้โหโดน โอ้ยกดผิดทุกคนทำการกลับคาเฟ่มาก่อนละกันนี้กลับคาเฟ่มาก่อนนะครับผมไอ้แล้วเราก็ออกมาออกมาสู้ต่อเฮ้ยเดินช้ามาก เดินอย่างช้าเลยอะนึกว่าเต่านะครับผมนึกว่าเต่าเดินได้เอาโดนไว้ทุกคนสวย โอเคโอเคเอาเป็นหนึ่งชุดนะครับเฮ้ยใครเข้ามาแจมเนี่ยอย่านะไอ้หนุ่มน้อย หัดมีสัมมาคารวะมากนะครับทุกคนโอ้โห คนก็สู้กันอยู่ไม่เห็นหรือไง จึ๊บ อ้าวทำไมน้องไม่มาช่วยพี่ตีล่ะน้องเองจะวิ่งมาตีคนเดียวเหรอ ลำพังพี่ก็แบบว่าฆ่าลำบากมากเลยนะครับ นี่ไงนี่ไงเอาไปเต็ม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 หืมบักคำเอ้ยไม่มีสัมมาคารวะซะเลยมาต่อคนเดิมกันดีกว่านะครับยิงไป ยิงดักต่อ ครอบดักไปทุกคน ไม่โดนก็ไม่เป็นไร ปึ๊บ โอเคโดน เนี่ยมาอีกแล้ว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 ทุกคนโอ้โหเดี๋ยวพี่ขอถอยก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอพูดไปอย่างนี้นะครับน้องบอกว่าทำไมต้องยุ่งนะครับขาดความอบอุ่นหรือไงหึอยากออกคลิปมากเลยเหรอคือแบบถ้าไม่ได้ออกคลิปมันจะเป็นจะตายใช่ไหมครับผมทำการแบบบล็อกไปเลยนะครับผมโอ้โหนิสัยแบบนี้เออเดี๋ยวบอกคนในเซิร์ฟซิว่าฝากค่าให้หน่อยทำการบอกลูก clan ไปนะครับน้องๆบอกลูก clan ไปว่าฝากค่าให้หน่อยนะครับเนื่องจากว่าไม่ไหวจริงๆนะครับผมอยากออกคลิปโอ้โหเฮ้ยพี่ปวดหัวมากเลยอ่ะทำไมต้องแบบคิดว่าพี่ทำคลิปอยู่ด้วยหรือเห็นพี่แบบว่าเล่นเซตแปลกๆใช่ไหมอือหือ เฮ้ยมาแต่มาสู้ต่อดีกว่าทุกคนหวังว่าน้องเขาจะแบบว่าแบบมีจิตสำนึกนิดนึงก็ยังดีนะครับคนเขาเล่นอยู่ก็จะมาแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับโอ้โหมากอกกแกะแกะ กอกกแกะแกะทำไม ในงานโดนลุมเซิงแล้วโดนเซิงแล้ว <laughs> สมน้ำหน้า โอ้โอ้โอ้ ปึ๊บ ต้องหาจังหวะตัดเคนก่อนนะครับทุกคน เปิดเผามาก่อนทำการเรื่อยๆไปก่อนนะครับ โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว ปึ๊บเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหจึ๊บ คอไปทุกคนโดนไหมไม่โดนอีก คอไม่เคยโดนเลยพี่เนี่ยเฮ้ย skill หมัดโดนได้ไงเอ็งก็ตึงเกินไปแล้วตึงเกินไปแล้วโอ้โหระวังทุกคนทำการเข้าไปติไม่ได้เดี๋ยว skill ไม่มา เข้าไปติมาก่อนแล้วก็เปิดเผาไปก่อนทุกคน ขออนุญาตรีเลือดก่อนนะครับ โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว ปึ๊บ ปึ๊บ แอบมาก่อนทุกคนต้องแอบมาก่อน แล้วคือวิ่งอย่างช้าเลยอ่ะนึกว่าเต่าบนบกนะครับ อ่ะเฮือเรียบร้อยตายไปแล้วโอ้โหเจอกี่ผ้าเอ็มบอกตรงๆว่าไม่รอดนะครับทุกคนเรียบร้อยแพ้น้องข่าวไปแล้วนะครับทุกคนทำการเปลี่ยนคนกันบ้างดีกว่าเนาะรู้สึกว่าน้องคนนี้จะไม่ไหวนะครับเฮ้ยเดี๋ยวต่อไปขอเป็นเจ้าคนนี้ละกันน้องเซนใช่ไหมมาเลยมาน้องเซนมาทำการสู้กับน้องคนนี้กันดีกว่านะครับผมเอ้ยไอ้น้องไอ้น้องมันทำไมคนมันเยอะจังเลยอ่ะน้องเซนมาทำการหนึ่งหนึ่งกันดีกว่ามาเลยน้องเซนตึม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 เดี๋ยวขอทำการจ่ายของสักครู่นะครับโอเคคลิปนี้จะตายก็ไม่ต้องแปลกนะครับทุกคนเพราะว่ามันก็เล่นยากเหมือนกันนะเล่นยากมากๆเลยแต่พี่ก็มาทำเพื่อน้องๆทุกคนนะครับเพราะว่าพี่รักน้องๆนะปึ๊บครอบมา skill หมัดไปโอเค skill ต่ออ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้แหละ ปึ๊บ โดนด้วย ปึ๊บโอเค ค่อยๆต่อยไปค่อยๆต่อยไปยืนนิ่งงั้นเหรอ ครอบต่อครอบได้ไหมครอบไม่ทันปึ๊บ ปึ๊บโหวิ่งไปลูกพ่อ ปึ๊บ หืมเฮ้ย เอาเฮ้ยระวังทุกคนระวังเอายิงสวนไปสิคะจังหวะนี้ skill ดักไปอุ้ยไม่โดนเหรอ อุ้ยโดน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 เอง แอบมาก่อนละกัน ไปไหนแล้วน้องเซนไปไหนแล้วหนีพี่ใช่ไหมเพิ่มครอบมา อุ้ยโอเคโดนอยู่สวยเย้ น้องเซนเอาไม่ได้ค่าหัวจบแล้วโอ้โหจบแล้วจบแล้วเดี๋ยวเอาเป็นคนเฮ้ยชื่อคนนี้มันคุ้นๆเลยอย่างกับคนเล่นโปรนะครับใช่คนเล่นโปรหรือเปล่าเนี่ยอืมไม่ใช่ใช่ไหมถ้าใช่พี่จะไม่สู้นะครับเพราะว่าพี่ไม่ชอบคนเล่นโปรเนาะอืมเอาเป็นคนไหนดีอ่าเอาเป็นคนนี้ละกันทุกคนแต่งตัวเป็นเป็ดด้วยนะครับไอ้เจ้าเป็ดเรามาสู้กันดีกว่าเดี๋ยวขอสู้กับน้องเป็ดเป็นคนสุดท้ายละกันทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเป็ดจะสู้กับพี่หรือเปล่าเอาสู้กับพี่ด้วยมาสิอือหืออย่าดูถูกนะครับบอกเลยอย่าประมาทด้วยถึงแม้ว่าของพี่มันจะแบบว่าโสกงโสกังก็คือนะแต่ว่ามันก็พอเล่นได้อยู่นะครับ ปึ๊บอุ้ยระวัง ยิงไงยิงสวนไปก่อนเลย รู้จักปัทนูพิษรู้จักเปล่า เอาตรงๆฆ่าคนได้ก็ถือแบบว่าแปลกกันนะครับเพราะว่าเซตมันก็เล่นยากเนาะ ฆ่าคนได้ก็แบบว่าแปลกแล้ว เข้ามิติมาเอ้าเข้าไม่ทันเหรอ ปึ๊บโอเค นี่ไงยิงขึ้นน้ำไปเอามาสิครับผม หลบมาก่อนโอเค สู้ไปก็แบบว่าเก่งๆไปนะครับ <laughs> โอ้ยกดออกไปก่อนละกันไม่งั้นนะเราจะไม่เข้ามิติหนี ปึ๊บ ครอบมาครอบโดนโอเค เอาไปหนึ่งซีเอาไปหนึ่งซีเอาไปหนึ่งซีโอเคเรียบร้อยสุดยอดฆ่าได้ด้วยว่าไงเดี๋ยวขออีกสักหนึ่งคนละกันใครก็ได้นะครับผมยี่ห้าเอ็มก็ได้นะใครขอก่อนได้ก่อนละกันโอเคเอาเป็นน้องคนนี้ละกันนะขอก่อนเนาะมาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอก่อนก็ได้ก่อนละกันนะจึ๊บ โอเคครอบโดนด้วยทุกคนสวย ครอบโดนก็สวยสิครับผมปึ๊บ ไปไหนแล้ว เฮ้ยทุกคนหลบมาก่อนหลบมาโอเคเปิดเผาไป เปิดทำไมในเมื่อมันก็แบบว่า <laughs> เลือดไม่ลดเปิดทำไมเนี่ยโอ้ยโดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็มโอ้ยระวังระวัง แรงเหลือเกินแรงจนแบบว่าน่ากลัว นี่ไงผลักไปก่อนปุ๊บเข้ามา ปุ๊บ เปิดเผาโอเค ไปไหนแล้วข้างบนฟ้า จะหนีพี่ไปไหนหนีพี่ไปไหนนี่ไงขอครอบหน่อยเฮ้ยเจอ skill ครอบเข้าไปเป็นยังไงล่ะบาลัยไส้เลยใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยจริงๆคลิปนี้ก็จะแบบว่าพูดติดติดขัดก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับแต่ว่าคลิปนี้คือแบบว่าฆ่าไปประมาณอืมฆ่าไปประมาณสี่คนหรือเปล่าตายไปหนึ่งคนนะครับตายให้กับ ยี่สิบห้า เอ็ม น้องคนนี้ไปนะครับจริงๆ ยี่สิบห้า เอ็ม มันก็ค่อนข้างจะสู้ยากแล้วก็ของพี่มันก็ไม่พอนะครับแต่ว่าเล่นได้ขนาดนี้แล้วก็ถือว่าเต็มที่ถือว่าดีแล้วนะครับน้องๆเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคนถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ฝากกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่เจมส์ด้วยนะครับน้องๆถ้าเกิดใครมีคอนเทนต์ดีๆไอเดียดีสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้จบกันไปแล้วนะครับทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับจุกกู้